สายช็อปสายกินห้ามพลาด แอปการเงินสุดเจ๋ง LHBU by LH Bank คุ้มที่ 1 สำหรับลูกค้าใหม่ แค่เปิดบัญชี BU Max ที่ให้ดอกเบี้ยสูง 6%ต่อปี และได้สิทธิ์ฟรีค่าธรรมเนียมเดบิตครั้งแรกเข้าและรายปี ฟรีตลอดชีวิต หรือสมัครและเบิกใช้วงเงินสินเชื่อบุคคล Happy Cash ก็จะได้ฟรี บัตร Rabbit LH Bank พร้อมเติมเงินในบัตรให้อีก 200 บาทด้วยนะ เปิดบัญชีแล้วก็เอา QR code นี้พร้อมบัตรประชาชนไปรับบัตร Rabbit ฟรีได้เลย ที่สถานี BTS หรือสาขา LH Bank ที่ร่วมรายการ
ทีนี้จะเที่ยวสยามอารีอนุสาวรีย์เอ้ย อนุสาวรีย์ก็ฟรีไปเลยจ้า หรือจะใช้กินช้อปปิ้งกับร้านค้าที่ร่วมรายการก็ทำได้นะ
คุ้มที่ 2 ไปครับทุกคนไปกินเที่ยวช้อปปิ้งที่ร้านอาหารห้างสรรพสินค้าให้สบายใจ เพียงสแกนจ่ายเติมเงิน หรือชำระบิลผ่านแอป LHBU 5 ครั้งต่อเดือน ใครสายลงทุนสามารถลงทุนในกองทุนรวมผ่านแอป Profita 50,000 บาทก็ได้ แค่เนี้ยก็เลือกรับฟรี e-voucher จาก McDonald's หรือ Swensen's มูลค่า 100 บาทในเดือนถัดไปได้เลย ผ่านแอป LHBU ยังไม่พอรับอีกคุ้มที่ 3 ให้ฟรีอีกต่อสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเงินฝากประจำดิจิทัล หรือเงินฝากปลอดภาษี 24 หรือ 36 เดือน หรือสมัครสินเชื่อส่วนบุคคล Happy Cash ของ LH Bank แค่เปิดบัญชีผ่าน LHBU ก็รับฟรี e-voucher 100 บาทจาก Lazada ไปเลย วิธีการกดรับ Reward ง่ายนิดเดียว เข้าไปที่แอป LHBU แล้วเลือกเมนูสิทธิพิเศษ กดแลกฟรีเพื่อรับสิทธิ์ได้เลย แค่นี้ก็เลือกกดรับ e-voucher มูลค่า 100 บาท กดรับสิทธิ์ไว้ก่อน ถ้ายังไม่ใช้โค้ดก็ไม่หายไปไหน อยู่ในเมนูประวัติ เอาโค้ดไปโชว์ที่หน้าร้านค้าก็ใช้ได้เลย โปรดีขนาดนี้ไม่โหลดได้ไง LHBU เพื่อนใหม่รู้ใจ you LH Bank โทร 1327